สนับสนุนโดยลิวก้าคงทนประหยัดน้ำมันต้องนึกถึงมอเตอร์ไซค์ลิวก้า 035 611 141 086 367 1432 086 398 1432 Force Energy Saving Solution โคมไฟถนนประหยัดพลังงาน ประหยัดไฟสูงสุด 60-70% เรามีทีมสำรวจพร้อมให้คำปรึกษาในการติดตั้ง และเปลี่ยนมาใช้ LED Street Light 02 615 0088 090 198 7040 เมื่อวันจันทร์ที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2557 เวลา 16 นาฬิกา นายวิบูลย์ สงวนพงศ์ ปลัดกระทรวงมหาดไทย เดินทางไปประธานเปิดโครงการปลูกป่าและปลูกข้าวเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ 82 พรรษามหาราชินี และโครงการมอบกรรมสิทธิ์ไถ่ชีวิตโคกระบือ เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสมหามงคล ทรงมีพระชนมายุ 60 พรรษา 2 เมษายน พุทธศักราช 2558 ณ โครงการฟาร์มตัวอย่างตามแนวพระราชดำริ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ตำบลศรีบัวทอง อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง โดยมีนายประวิน ชนิประศาสตร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองให้การต้อนรับ นายทิติลักษณ์แสนงาม นายอำเภอแสวงหากล่าวว่า จังหวัดอ่างทองจัดโครงการนี้ขึ้น เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อให้พสกนิกรชาวจังหวัดอ่างทอง แสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ และเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้มากขึ้น ตามโครงการประชาอาสาปลูกป่า 800 ล้านกล้า 80 พรรษามหาราชินี เพื่อเป็นการขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ของจังหวัดอ่างทอง ในเรื่องแหล่งผลิตอาหารปลอดภัย ต่อมาเมื่อเวลา 16:30 น.นายวิบูลย์ สงวนพงศ์ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ประกอบพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือ ตามโครงการไถ่ชีวิตโคกระบือ เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสมหามงคล ทรงมีพระชนมายุ 60 พรรษา 2 เมษายน พุทธศักราช 2558 มอบเป็นกรรมสิทธิ์ให้แก่โครงการฟาร์มตัวอย่างตามแนวพระราชดำริ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ตำบลศรีบัวทอง อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง จากนั้นเดินทางไปปลูกข้าวพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่ ด้วยการทำนาข้าวเกษตรอินทรีย์ ถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โดยวิธีการโยนกล้าข้าวในแปลงนาสาธิต และปลูกป่า ต้นกฐินเทพา จำนวน 582 ต้น เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ 82 พรรษามหาราชินีในครั้งนี้ด้วย ณรงค์ชาติทรัพย์สินถ่ายภาพ ว่าที่ร้อยตรีวิมุตติ อัยรากุลวัฒน์ สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทอง รายงาน